ทุกคนเหมยลี่เพิ่งมาเล่นสวนน้ำมา แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือ
โอ
ทุก้คนเหมยลี่ผิวไม่เหมือนเดิมอ่ะคือมันแบบมันไม่สดใสเลยตอนนี้มันดูแบบมันคล้ำคือเหมยลี่ใช้ผิวหนักมากทุกคนเล่นนานมากเป็นชั่วโมงไม่เป็นไรค่ะเหมยลี่จะมาบำรุงผิวด้วยครีมเดมี่นี่ทุกคนทุกคนรอดูไปกับเหมยลี่นะว่าผิวแต่ละวันของเหมยลี่มันจะต่างไปไหมลองทาวันแรกเลยมานี่บำรุงให้ความชุ่มชื้นค่ะทุกคนดูซิว่าผิวเหมยลี่มันจะแบบกลับมาไหมมันจะขาวไหมนี่โอ้โหทุกคนดูแค่ทาข้างเดียวแล้วแบบเห็นความปรับระดับไหมอ่ะ
ย โอ้ย เปลี่ยนไปเลยอ่ะ
มาดูแล้วคือทาแต่ละวันดูเลยมันจะดีขึ้นแค่ไหนนี่อ้ายดูดูเนื้อเด้งมากนี่บำรุงไปเลยจ้านี่ค่ะและนี่คือผิวของวันที่หนึ่งนะจ๊ะ ไปวันนี้วันที่สองแล้วทุกคนนี่ลุยต่อทาต่อไปเลย นี่คือผิวเหมยลี่ของวันที่สองทุกคนวันที่สามแล้วทุกคน เนี่ยแล้วแป๊บเดียวคือเข้าผิวแล้วดูวันที่สามแล้วทุกคนแต่รู้สึกได้เลยว่าผิวชุ่มชื่นขึ้นจริงๆจากวันแรกๆที่มันรู้สึกแห้งๆวันที่สี่แล้วนี่ทุกคนเห็นความเปลี่ยนแปลงของผิวไหมคะทุกคนเหมยลี่ว่ามันสว่างขึ้นมานะยิ่งทาเยอะๆนะทุกคนยิ่งบำรุงผิวให้มันแบบสุขภาพดีอะนี่ค่ะทุกคนดูอันนี้คือแค่วันที่สี่นะรู้สึกว่าผิวมันสว่างขึ้นมาวันที่ห้าแล้วทุกคนนี่แต่ดูผิวคนดิเฮ้ยทุกคนเหมยลี่ทาเช้าทาเย็นเลยนะคือมันดูสว่างขึ้นจริงๆเนี่ยก็คือเนื้อแบบไม่เหมือนที่ไหนจริงๆนะเข้มข้นมากๆทุกคนแล้วใช้ได้เดือนหรือสองเดือนเลยโบกเช้าโบกเย็นรับรองผิวสวยผิวใสแล้วก็คือกระจ่างใสจริงๆนี่ค่ะทุกคนนี่นี่คือผิวของวันที่ห้าเอาดีๆจึ้งนะวันที่หกแล้วค่ะทุกคนมาคือตอนนี้ผิวเหมยลี่ดีขึ้นมากจริงๆนะทุกคนอุ้ยแต่ทุกคนยิ่งทาแล้วคือแบบ รู้สึกดีมากเลยอะมันให้ความชุ่มชื้นดีจริงๆนะนี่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 ทุกคนดูมันขาวมากไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นชัดไหมแต่ว่านี่คือผิวจริงเหมยลี่นะทุกคนแล้วคือมันขาวปรับสว่างขึ้นมากๆนี่มันขาวจริงๆนะเนี่ยเหมือนยิ่งโดนแดดแล้วผิวสวยมากเลยทุกคนมาค่ะวันที่เจ็ดแล้วค่ะทุกคนวันสุดท้ายแล้วแต่ดูผิวก่อนทุกคนดูอาทิตย์นึงนี่คือได้ขนาดนี้เลยเหรออันนี้คือทาเช้าทาเย็นได้เลยนะทุกคนนี่คือแค่วันที่เจ็ดทุกคนดูจากวันแรกๆที่เหมยลี่ทาผิวสวยมากทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นใครที่ไปเล่นสวนน้ำไม่ต้องกลัวแล้วไปเล่นได้ทุกคนแต่กลับมาบำรุงผิวต่อได้ไม่ต้องกลัวผิวจะคล้ำจะเสียนะทุกคนมันเกิดขึ้นแล้วก็ดูแลได้ค่ะครีมบำรุงเดมี่ทุกคนดูดิจึ้งมาก